ว่าไหมนะครับ อันสวนใดก่อนนี่
สวนโชคธนวัฒน์ครับ
โชคธนวัฒน์
บ้านบ้านหยังเหรอ
บ้านหนองขอนอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
อืมบ้านหนองขอน
เออ ขายพันธุ์ไม้ทุกชนิดไหมเนาะ
ครับผมครับ
อืม
เออ
มีมี
มีบัก
อันไหนยอดนิยมในคู่มือนี่ที่เขาเขามาซื้อไปปลูก
อ่าก็จะมี บักม่วงบักมี่นี่แหละครับ ส่วนมากจะเป็นถุงใหญ่
มะม่วง
อืม
นิยม
ทุเรียนก็ซื้อ
อ่าทุเรียนนี่อันดับหนึ่งอยู่เลยครับ
เออเอาทุเรียนรับหนึ่งเนาะ
ครับ
อืม
ททุเรียนหมอนทอง มูซันคิง
อืม
ชันนี่
อืม อืม
นะครับ
บักบักมี่มีหยังแน่บักมี่
บักมี่บักมี่ก็มีแดงสุริยาท่องประเสริฐนะครับ
อ๋อ
ยอดนิยม จำประกอบกับบ้างแต่ว่ากับบ่ทันถึงสองตัวนี้
บักมะม่วงเนี่ยเหรอ
บักม่วงก็จะมีแก้วขมิ้นหน้าทองไม้สีทองครับ
อ๋อ
ที่ ดังๆ
บ้าลั่นก็มีได้อยู่นี่เนาะ
แม่นครับฟ้าลั่นเขียวเสวยหน้าทองไม้มหาชนก
อ๋อทุกแนวตัวนี้ บ้าใต้ เออเกี่ยวคือว่าเออ
มันมันต้องแยกว่า เอากินสุกหรือกินดิบอย่างนี้นะครับ
เออกินสู
อ่า
บักสีดาเนี่ยมีอย่างเนี่ยเหรอบักฝรั่งเฮาเนี่ย
บักซีดาก็จะมี กิมจู
บักฝรั่ง โอ้กินจู
มีไรเมล็ด มีหงเปาซือ
เออ เออของเขาซื้อ
หงเปาซือฝรั่งแตงโมที่ใส่แดงๆอ่ะ
เออต้นจักบาทครับบอกบักแนวเนี่ย
ไอเนื้อแดงๆอันนี้ร้อยยี่สิบครับ
โอ้ร้อยยี่สิบเนาะโอ้
แม่น
ส่วนมากไปรับมาจากไส
ต้นมาก
เขามาส่ง
มันหลายแรงครับ
เออ
ยัง ยังพวกลักษณะแกบดำกิ่งตอนนี่ก็จะเป็น จากนครปฐม
อ๋อ
ถ้าถ้าเข้าไปรับจากปราจีนนั่นก็จะเป็น มือที่สามที่สี่แล้ว
เออตาย
ลักษณะ
รับมาเนาะ
มันมันรับกันมาเรื่อยๆครับ แต่มันก็
เออรับมาทอดคือว่าน่ะมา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 ตกของจากเขา
อ่าบวกหาบวกสิบไปตามตามนี่แหละตามค่ารถค่าลาก
เมื่อเมื่อเฮ็ดอยู่นี่โดนแล้วบ่ครับนี่
ตั้งแต่ปีสามหาครับ
ปีสามห้า
ครับผม
อืม
โอ้ได้
มาเห็นอยู่กับลูกกับเมียนี่แหละเพิ่นเฮ็ดสร้างขึ้นมาฟาร์มเพิ่น
ได้หลายปี เมื่อบันเป็นได้รายรายได้จากการขายนี่ดีบ่
อ่า เอาตรงว่ามันมันก็ตาม เหตุการณ์บ้านเมืองเขานี่แหละครับ
อืม
ครับอืม
หมายถึงว่า
โควิด
ไปเอาต้นไม้น้ำน่ะ
อ่าเกษตรกร ยอมรับว่ามันไปได้
อืม
ก็คือ
เอาพี่
ผู้ผู้ขายก็ไปได้
เออไปก็ไปได้
อืม
<laughs> ต้องพึ่งพากัน
เนาะ
อืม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 
นะครับเนาะ น้ำพึ่งเรือเสือ
แนวแนวมันก็มา
ทีนี้ละ
พึ่งป่า
มามาฮอดนี่มันก็สิเป็นมือสามก็มีแล้วเนาะ
ทีนี้คือ
แม่นครับแม่น
เออมือสองมือสามมาต่อไป
อืมอืม
แม่นครับ
เออเพิ่นก็ได้
แต่ว่าก็ถือว่าวิชาที่เรียนมาได้ใช้เนาะได้ใช้ประโยชน์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ใช่ครับ
เออ
ใส่ครับ
ที่บอกงูมาซื้อนี่ละ
อืม
ครับ
บาดนี้
เออเออเออเอาผู้ใดอยากผู้ใดอยากได้
หมูมาซื้ออยู่
ไอ้
ก็
สนับสนุนกัน
สนับสนุนกัน
วิชาที่ใช้ก็มี การขยายพันธุ์พืช
อ่า
อืม
คณิตศาสตร์
เออนี่ซะ
อืม
<laughs> แม่นต้อง
คิด
อืม
บวกเลขบวกลบคูณหารอยู่แล้ว
บอกได้ เออแม่นถูกต้องครับผม
แม่นครับ อ่า
ว่าการดูแลยากเด้อกันบ่มีวิชา
แม่นครับ
มีหลักวิชาด้วย
อันคือ อันคือ YouTube อันเสิร์ชเนี่ยว่าเหี่ยวตาย
อ่า
เออเหี่ยวตาย
<laughs>
บ่มีเวลาดอก
เพิ่นเนี่ย เออเพิ่นนี่บ่บ่เหี่ยวหานฮอด
บ่แม่นหมายถึงว่า อ่าการดูแลใจใส่นี่คือ
รดน้ำให้เมียก็บ่ได้
อืม
มันต้องมักต้องเป็น
เพิ่นนี่
อืม
เป็นคนท
อืมี่
มักอีหลี
เออชอบ
มักอ่ะชอบ
อืมอืม
มักในอาชีพเกษตร
เออยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมน่ะผู้หนึงสิมัก
อืม
แดดร้อนฝนตก
ผมคือมามักบ้านปลายเนาะ
อืม
ก็สู้ได้
อืม
แต่กี้มักอยู่คุมื้อนี้
ครับ
เซามักแล้ว
มักสาว
มักสาวบ่ซุมื้อ
แม่น
ศิลปินเสิร์ชมักสาวเด้อแม่เหลิมเอ้ย
มันมันมันก็แล้วแต่ผู้คนเนาะแล้วแต่คนไป
ซุมื้อนี่ อ่า
ก็ก็มีแกมๆกันหั่นละ
เออ
เออธรรมดานั่นแหละเออ
ด็อก พิษเด้ ด็อกด็อกเตอร์บุญเลิศก็บ่ธรรมดาคือกัน เออพ่อพ่อผู้ใหญ่บ้านนี่ ขาแข้ง
ไอ้อะอะอันนั้นเบอร์ติดต่อว่าใหม่แหน่
ศูนย์เก้าแปด แปดศูนย์แปดห้าเก้าหกแปด ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสามศูนย์สี่สามหนึ่งสองครับ มีสองเบอร์ครับ
อัน อิหยังก่อนร้านหยังก่อน
โชค
โชคธนวัฒน์พันไม้ครับ
โชคธน
อ๋อ
บ้านหนองขอน
พันไม้บ้านหนองขอนเนี่ย
บ้านหนองขอนเอาเอาผู้
อยู่ด้านหลังอบตเนี่ยครับหลังอบตหนองขอนครับ
หลังอบต อ๋อผมบ่ได้มาโดน
จังหวัดอุบล
ครับ จังหวัดอุบลราชธานี
ธานี
อืมเอาผู้ใดอยากได้ก็มาโทรตาม
เปิด
ครับ
เอ่อที่อยู่เอ่อเพิ่นเอ่อหมายเลขโทรศัพท์เพิ่นบอกนี่ล่ะ
อ่าหมายตามหมายเลขโทรศัพท์ที่เพิ่นบอกไปแล้ว
คัน เออไปส่งอยู่บ่คือไปส่งอยู่บ่
ถ้ามันหลายก็ไป
ส่งถ้าถ้าไกลก็คิดกิโลละสิบบาทครับ
อ่ากิโลละสิบบาทเอ้าบ่
อ๋อ
เออ
หลายหรอก
กิโลเมตร
อาๆๆก็
กิโลหนึ่ง
ละสิบบาท
ก็สั่งเอาหลายๆอันทีละเนาะครับมันจั่งสิคุ้มแม่นบ่
อ่ายังหลายตัว คุ้ม
อาๆๆมื้อนี้
อ่าเสียถือได้เด้อพันไม้ตัวนี้
ครับครับครับเดี๋ยวเอาไปปลูกมันก่อนเทื่อมันได้ผลก็สิมาติดตามอีกอยู่ดอก
อ่า
ครับผมครับผม
อ่ามื้อนี้ขอตัวซะก่อนครับครับครับ
ครับครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ